วันนี้เป็นวันที่แบบลมเย็นมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งก็คือวันเสาร์ที่วันนี้ไม่มีเรียนค่ะ ก็เลยแบบ ลงตื่นมาก็ประมาณ8โมง9โมงแล้วก็ตื่นสายๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเรียนด้วย แล้วหนูก็วันนี้ก็เลยแบบมาซักผ้าอะไรใช่ไหมคะ แล้วออกมาตากผ้า คือลมเย็น คือน่าจะเป็นลม เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ อันนี้น่าจะแบบเป็นลมหนาวแล้วนะคะเนี่ย นี่ก็ตากผ้านะคะนี่ มาตากผ้าแล้วก็เห็นว่าบรรยากาศมันดีด้วย ก็เลยแบบ มาถ่ายให้ทุกคนดูว่าอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้า เย็นมากๆเลยค่ะ ที่จังหวัดอื่นนี่คือแบบ หนาวเย็นกันหรือยังคะ ส่วนที่นี่คือแบบ อากาศ เมื่อวานยังร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อยู่ๆแบบฮะ ตื่นเช้ามาแบบมีลมแบบปกติตื่นแบบถ้าแบบ9โมงนี่คือร้อนมากเลยนะคะ แต่นี่คือแบบตื่นมา9โมงแบบโอ้โหแบบเย็นฉ่ำเปิดประตูแบบลมเข้าปึ้งเลยค่ะ คือนอนต้องได้ห่มผ้าและต้องปิดพัดลมไว้ประมาณนี้เลย ถ้าที่เนี่ยหนาวที่บ้านหนูยิ่งหนาวกว่าที่เนี่ยอีกค่ะ เห็นเขาบอกว่าทางภาคอีสานนี่แบบ16 17องศาแล้วเนาะว่าคือสิหนาวไว้แท้ ปีนี้ฝนเยอะหนูว่าน่าจะหนาวมากเลยนะคะหนูเพราะว่าปีนี้ฝนเยอะแล้วหนูคิดว่าน่าจะหนาวเลยแหละหนาวมากๆยิ่งทางบ้านหนูยิ่งหนาวแม่บอกว่าหนาวมาก หนาวมากๆเลย เดี๋ยวเงิน เดือน ออกเดี๋ยวเงินเดือนช่องแดงออกเดี๋ยวหนูจะส่งเงินไปให้แม่ซื้อ เสื้อแขนยาวให้น้องให้พ่อ ซื้อเสื้อแขนยาวให้น้องให้พ่อแล้วก็ ให้พี่ๆทางบ้าน หนาวแล้ว เก็บตังค์ซื้อเสื้อแขนยาวให้แม่ดีกว่าเพราะทางบ้านหนูอะค่ะถ้าแบบเดือนมกรายิ่งหนาวมากเลยค่ะ เดือนมกรายิ่งเป็นอะไรที่แบบ หนาวแบบหนาวหนาวมากๆเลยค่ะเดือนธันวาก็หนาวเดือนธันวาจะหนาวมากเลยค่ะ อันเนี้ยเดือนธันวาที่บ้านหนูจะหนาวมากนี่ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ทางบ้านก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วปีนี้ก็ได้ข้าวแค่30กระสอบเองค่ะเพราะว่า ปีที่แล้วอะ ข้าวสวยปีที่แล้วข้าวสวยน้ำไม่ได้ท่วมได้ข้าวประมาณ กล้องมัวๆจัง <laughs> ได้ข้าวประมาณ60กระสอบได้เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าปีนี้คือข้าวโดนน้ำท่วมข้าวก็เลยได้แค่30กระสอบค่ะข้าวได้น้อยกว่าเดิม เออ แดดอุ่นๆแดดอุ่นมากๆเลยค่ะมีบางคนว่าน้องตุ๊กตาดำน้องตุ๊กตาไม่ได้ดำน้องตุ๊กตาก็ขาวอยู่ <laughs> ขาวอยู่แดดอุ่นๆแดดอุ่นมากเลยนะคะเนี่ย ผมกระเซาะกระเซิง แดดอุ่นจริงนะคะแบบออกแสงแดดนิดนึงอ๋อแดดอุ่นมาก ไป เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้ ให้ดูเลยว่าบรรยากาศดีมากแค่ไหน อันนี้ก็มาตากผ้า อ้าว อันนี้ตก ไม้แขวนผ้าตก <sighs> บรรยากาศดีๆเนาะ หนาวแล้ว โอ้โห บรรยากาศหนาวหนาว หนาวอย่างนี้ก็คิดถึงบ้านเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าเป็นที่บ้านหนูนี่แบบตอนเย็นนี่แบบน่าจะต้องได้แบบ ก่อกองไฟแล้วก็เอาซื้อหมากมันมาจี่กินแซ่บๆ ก็ ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮาก็สิเป็นอันนั้นแหละ ซื้อหมากมันมาจี่กินซี้นะ <laughs> ถ้าอยู่ไทยนี่บ่ค่อยได้เป็นแบบนั้นดอก อยู่ไทยนี่นอนห่มผ้าอยู่ห้อง คันอยู่ลาวนี่กะใช้ชีวิตตามปกติ แต่ว่ามันก็สิหนาว หนาวนี่เป็นอีหยังที่แบบใช้ชีวิตยากหน่อยหนึ่ง ว่าฝนตกใส่ น้องตุ๊กตายังว่าฝนตกยัง น้องตุ๊กตายังมัก แต่อากาศหนาวน้องตุ๊กตาบ่ค่อยมัก <laughs> บ่ค่อยมักอากาศหนาว อากาศหนาวมันแบบเฮ็ดให้ผิวบ่งาม ก็เลยบ่ค่อยมัก เย็น ขึ้นห้องก่อนบัดนี้ ตากผ้าแล้วล่ะ ตรงนั้นคือ ตรงนั้นนะ ตรงนั้น บ้านหม่องนั้นนะคือแบบน้ำท่วมหมดเลยทุกคน เห็นบ่ คือจากที่แบบมันเป็น แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนานะคะ แต่ว่าตอนนี้คือน้ำแบบเยอะมาก น้ำท่วมเลย ลมแฮงแท้ พอเข้ามาที่ห้องแล้วแบบอุ่นเลยค่ะ เข้ามาที่ห้องแล้วแบบอุ่นเจี๊ยบ บรรยากาศแบบนี้คือแบบนอนห่มผ้าค่ะ บรรยากาศแบบนี้คือแบบนอนห่มผ้า จะเป็นอะไรที่แบบดีมาก แล้วอีกอย่างคือรู้สึกเจ็บคอมาก หนูจะไม่กินน้ำเย็น รู้สึกเจ็บคอ แล้วเมื่อวานกินน้ำเย็นไปเยอะด้วย แบบเจ็บๆคออะค่ะ อ้าว ข้าวสุกละ รู้สึกเจ็บๆ แบบเจ็บคอ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อยา แต่มียาอยู่นะ หาดูยาก่อน รู้สึกเจ็บๆคอเลยค่ะ อันนี้ใช่ อันนี้คือยาน้ำแก้ไอ มะขามป้อม อันนี้กินได้ใช่ไหมคะ แบบรู้สึกว่าเวลาเรากลืนน้ำลายแล้วมันรู้สึกแบบเจ็บๆ อันนี้คือซื้อตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วปฏิบัติธรรม มัน ไม่รู้ใครซื้อ จำไม่ได้ค่ะ แต่มันหมดปีไหนล่ะ ดูอายุก่อน เมื่อปีที่แล้ว น่าจะไม่หมดมั้ง มันต้องอยู่ที่กล่องดิ อ๋อนี่ไง หมด 2026 วันที่ 19 เดือน 11 อันนี้ปีอะไร 2025 <laughs> อันนี้ปี 2025 อันนี้ผมหนูกระซักกระเซิงขอโทษด้วยนะคะ เขย่าก่อนปะคะ เจ็บคออ่ะ ชิกกระดอยชิกกระดอยชิกกระดอย ยังไม่ได้ล้างหน้า ประเด็นคือที่ทุกคนเห็นนี่คือ แดงเลย หนูยังไม่ได้ล้างหน้า ประเด็นที่ทุกคนเห็นนะคะ หนูยังไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้ล้างหน้า ไม่ได้แปรงฟัน ยังไม่ทำอะไรกับหน้าตาเลยค่ะ มันก็อร่อยอยู่ ทำหน้าตาไปได้ เหมือนกินเหล้าขาว แหม หน้าตาเหมือนมาก แต่หนูไม่เคยกินเหล้าขาวนะ แค่พูดไปงั้นแหละ หนูเป็นคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์ ไม่ดื่มแบบพวกนั้น นี่ก็ อันนี้อาจารย์ให้มา อันนี้เอาไว้ใช้ไปปฏิบัติธรรม แล้วก็ใส่น้ำร้อน เก็บน้ำร้อนได้ดีมาก เก็บน้ำเย็นได้ดีมากค่ะ คือน้ำร้อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ มันก็อยู่ที่ประมาณเท่านั้น เก็บได้นานมาก ทั้งวันก็คือร้อน 2 วันก็คือยังร้อน อาจารย์ให้มา ช่วงนั้นคือหนูอะกลับมาจากปฏิบัติธรรมแล้ว หนูเป็นคนที่เลือดกำเดาไหลบ่อยมาก นี่ หนูก็เลยต้องเอาน้ำเกลือล้างจมูกด้วย หนูไปปฏิบัติธรรมปีที่แล้ว หนูเลือดกำเดาแบบไหลแบบบ่อย คือแบบบ่อยบ่อยแบบบ่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ แบบ หนูนอนไม่ได้ <laughs> คือปีที่แล้วหนูไปปฏิบัติธรรม อันเนี้ยคือเดือนหน้านี้หนูก็ไปปฏิบัติธรรม หนูจะปฏิบัติธรรมทุกๆเดือนธันวา ช่วงกลางเดือนธันวาประมาณ10วัน10คืน แล้วปฏิบัติที่โคราชแล้วหนาวมาก ปีนี้ปฏิบัติที่เดิมหนาวมากค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าปฏิบัติธรรมปีที่แล้วหนู ไม่สบายหนักมาก แต่ว่ามันหยุดไม่ได้ พักไม่ได้ มันขาดไม่ได้พูดง่ายๆค่ะ หนูนอนแล้วหนูแบบเลือดกำเดาไหลเต็มท่วมหน้า หนูตื่นนอนมาตอนประมาณตี 3หนูมองหน้าตัวเอง อะไรวะเหนียวๆก็แบบเปิดแฟลชดูคือแบบโอ้โหเลือดเต็ม วิ่งเข้าห้องน้ำ แล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ก็เลือดกำเดาไหล คือหนูเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หนูเป็นคนที่แบบถ้าโดนอากาศ สิ่งที่หนูไม่ชอบอากาศหนาว หรือว่าหนูไม่ชอบอากาศที่ร้อนเกิน หนูอะถ้าหนาวเกิน หรือว่าหนูหนาวเกิน หนูเลือดกำเดาไหล หนูแบบร้อนมากมากๆจนแบบปวดหัวเลือดกำเดาไหล หรือว่าหนูไม่สบายหนักๆหนูเลือดกำเดาไหล หนูจะเป็นคนประมาณนี้ค่ะ แบบตรงเนี้ยเส้นมันจะไอ้นั่นมากเลย นี่ หูใครปิดประตูวะเนี่ย ปิดซะเนือนแฮงขนาด อันนี้อากาศเย็นมาก หนูต้องขยันจิบน้ำไอ้นั่นเลยหนูต้องขยันหนูต้องออกมาไว้เลย หนูว่าหนูต้องออกมาไว้แหละเพราะว่าหนูต้องขยันเอานี่ไปทิ้งก่อนค่ะ ไหนวะ นี่ไง ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้กินแล้วมันก็แบบ ถ้าสมมติว่าเราเปิดไว้แล้วแบบเราแบบไม่กินไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะแบบมันอยู่แบบหลายเดือนแล้วนะคะมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะมันสามารถกินได้อยู่ใช่ไหมคะ หนูกลัวว่าแบบเราเปิดทิ้งไว้แล้วแบบ กลัวมันมีปัญหาหรือว่าเราต้องซื้อใหม่ เปิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้มากิน มันจะเป็นอะไรไหมคะ เริ่มกลัวแล้วนะคะเนี่ยเริ่มกลัวแล้วนะคะเนี่ย ซื้อใหม่ดีกว่า ไม่รู้มันสามารถกินได้ไหม คือหนูเปิดไว้คือหนูก็ปิดไว้แน่นคือหนูแบบไม่ได้โดนลมอะไรหรอกคือมันไม่มีอะไรเข้าไปหรอกค่ะแต่ว่าแค่อยากรู้ว่าถ้าเราแบบเปิดมันมีอากาศเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะ1 ปีแล้ว มันจะครบ1 ปีอีก1 เดือนก็ครบ1 ปีแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรไหมคะ หิวข้าว กินข้าวก่อนนะคะ มาค่ะ กินข้าวกัน นี่ ให้เดาว่าคืออะไร มันคือแกงเห็ด ขี้ปู ลมเย็นมาก